เล่นโหมดปกติเหรอวะ
ใช่ไม่ได้เล่นOne for All เลย มาถึงก็โดนเพื่อนจับเล่น <laughs> ปกติ One for All ไม่ได้แตะ
อ้าวแล้วเมื่อเย็นนี่ใครเล่นรหัสมึงวะเห็นเล่นวันฟอร์อยู่นี่
กูนี่แหละ
เอ้าไอ้เหี้ย
เล่น One for All ไปด้วยแล้วก็เล่น TFT ในโทรศัพท์ไปด้วยโอ้โหแม่งทรมาน
no ไอ้เขาพระเจ้ากูคือคอปจนสลัดไอ้สัตว์มึงมาสิ
เฮ้ยไอ้นี่มันก็มีเจอสลัดอวกาศ
ไม่เอาโจรสลัดแท้ๆกลับมาสิไอ้ตัวปั๊มเงินเลย
จบตาหนึ่งแล้วได้เงินก็เชี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเอากูออกไป
ไอ้นี่ก็คอมเจอสลัดแต่50%ได้ตังค์เพิ่ม
กู warm กูต้องหาตัวอะไร warm
เล่นตัวที่โดน buff มาดีกว่า
ตัวอะไรวะกูไม่ได้อ่านแพ็กเลย ADC มีอะไร buff มาวะ
ไม่รู้สิ รู้แค่ว่านาซัตแกโดนไอ้นี่อะไรวะปรับ skill มา
ก็ลูเซียนไปดีไหมนะกูจะ warm ตัวไหนดีนะไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย ตัวไหนเล่น
คิดอยู่นะ นาซัตเอารูอะไรไปดี <laughs> ฟิเดอร์สติ๊ก คนเกมที่แล้วปะเนี่ย
ไม่ใช่มั้งไม่น่าจะใช่
ไม่
เดี๋ยว
ขาดอะไรอะขาดมิด
ใช่ขันมิด เฮ้ยมอร์กาน่าวะ มอร์กาน่าวะมอร์กาน่าวะ
มอร์กาน่าก็ต้อง
แอส
แคท กูคิดว่าแคทลีน
ตอนแรกกูจะเอาแคทเธอรีนเสร็จนี่แหละกูจะมา slow เฮียกูรู slow ไปดีกว่า
สโลน
กูจะแบบยิงติด slow เรื่อยๆอ่ะมึงเข้าใจไหมแบบเดินเดินไม่ออกอ่ะ
กูเล่นแอดกูเล่นวารัสเจอแอดมาทรมานชิบหายแม่งฝั่งเขานอติลุสอะนอติลุสมันตัวดึงอะ
<laughs> ฝั่งเรา damage มันหนาอะไรเฮียกูไปเดิน slow ไว้พวกมึงเดียวอ่ะ ดู damage แต่ละตัวเฮียน่ากลัวชิบหายเลย
นาซัตยิ่ง stack เยอะยิ่งตัวใหญ่
<laughs> เฮ้ยเขา buff กูนึกว่าเขาจะไม่
ดีไงไอ้
buff มา
skill โล่มันจะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
เฮ้ยฝั่งเราประสิทธิภาพ damage น้อยกว่าดีเลยล่างกู damage น้อยไง ส่วนใหญ่แอดมันดีแค่ตีและ slow ไอ้เหี้ย กับ damage ต่อเนื่อง แต่ฝั่งมันนี่ต่อเนื่องยิ่งกว่า
มันยิงเร็วมันทั้งยิงเร็วมันทั้งแรง
<laughs> แล้วก็เปลี่ยนอาวุธรัวๆไอ้เหี้ย
ทั้ง
ไม่รู้
มันทั้ง มันทั้งมีหลายอาวุธ
Salvation requires a very
อ้าว support กูหลุดเหรอวะ
เขาบอกว่าขอเวลา2 นาที
อ๋ออ๋ออ๋อไม่สำเร็จความใคร่แน่เลย
บ้าบอ2 นาที
เอ้ย
มึงยังจะ slow มันอีกเหรอ
สองนาทีก็เสร็จได้อ่ะ
เดี๋ยวก๊อต
ฮะ
มึงยังจะเอา slow มาอีกเหรอ
เอ้ากูบอกอยู่ ว่าจะ slow เหี้ยๆเลย
Beautiful
แบบมึงเดินไม่ออกอะไรเงี้ย
เชียร์แล้ว
ได้มึงชาไม่โดนนะมึงบอกกูมึงชามตัวไหนกูยิงตัวมึงที่มึงชาไม่ใช่
Ain't I a sight for sore eyes?
อื้อหือตีพลาด
Mosey on over. Good has a way of winning out, even on the frontier.
<laughs> เนี่ยแหละรู้ slow กูมีประโยชน์ <laughs> มึงแฟด
<laughs>
มึงแฟดไปแล้วก็หนีกูไม่ได้อ้าฮ่า
ปึ๊บ
อืม
จะ100แล้วจะ100แล้ว
Fine day for atonement.
อื
อย่านะ
มอืม
Sights unseen.
เว็บเย็บ
Gentlemen, I advise you to quit grabbing at me with
เฮ้ยหรือ กูอ๋อนี่
the claws.
หรือว่ากูตาฝาด
Ain't proper.
อื้อหือ ไม่มีแปลล่าง
เดี๋ยวนะ support กูหายไปไหนแล้วนี่ ต้องจัดแล้ว
I can see the devil's appeal, but alas,
เดี๋ยวอะไร ลาดคีย์ไม่ ได้
I've claimed my chapter with the choir.
เราเน้นช่วยดีกว่า ตายพีท <laughs> กูว่าแล้ว
เฮ้ยปิ้วปุ๊บโอ้โหป้อม
The soul of the fairy lives on.
Executed กูว่าแล้ว
ไม่มีมานะแปลล่างไม่ได้
กูว่าแล้ว
ได้ของดีแล้วก็
The hydraulic pump does the modern era.
โอ้ยเฮีย
อื้อหือ
Heaven's always watching.
โอ้โหแม่งมาซ้อนบน
Electrify. We laser cannon and down if we must.
โอ้เชี่ย
ป่าลงเว้ย
เออ กูว่ะ สัตว์เลย ไหวเปล่า
Sons of men,
สบาย
relentless.
เฮ้ยใช่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย วอร์มตาแรก เขียวเลย อ๋อ
Save my mankind,
ก๊อตไปเร็วรถ
them from their own evil.
เฮ้ยรถเออ
ก่อนเดิน
ทันดิเฮีย <laughs> เฮ้ยไม่ทัน เยี่ยม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้า ไอ้เหี้ยโอ้โหทุกติ <laughs> สัตว์เอ้ย <laughs> โหน มึงเอาทุกติมาลงกูไม่ได้ ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นวะ
กูโดนทุกติเลยเพื่อน <laughs> เอ้ยใช้ติไปแล้วป่ากันเลนกลางแค้นติไปแล้ว
สุดยอด
For the record, you are all damned for this.
โอ้โห นะ คนเรามันฮอตไงเพื่อนเอ้ย เรียบร้อยสัตว์
ทำไม คาตาคีปมันเยอะกว่ากูวะ
คีบเยอะกว่ามึงเหรอวะ แน่ใจนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็ตอนแรกมันเยอะกว่าไง
The frontier is racked with sin, and all the monsters born.
ก็ มึงปล่อยมันฟาร์มตอนเนี้ย กูก็ปล่อยมันฟาร์มอะไรเหี้ยโดนมันกดเลนนะสัตว์เด้ย โอ้ยยอ
Accept the end.
อ๋อมันมีตีกระจายอ่ะมันขี้โกงไอ้พีท <laughs>
จะตายแล้วเนี่ย
เออ ใจเย็นดีหนูๆเอ้ย
Devotion is fickle. Your aim
เออก๊อตเดี๋ยวปักหวานด้านล่างด้วยเดี๋ยวเผื่อจะลงไปแก๊ง
ไอ้เหี้ยตอนที่กูปักหวาดมันไม่ลงมานะ
<laughs> ก็ต้องมีอ่ะก็มีเทเลอ่ะ
<laughs> เอ้ยถอยด้วย
You have overthrown an arena.
นะ
Hear me. Virtue, let die.
แน่เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร
อ้า
ไอ้พีท
ป้อมยิง
กูต้องโอเคหน้าเดินหน้าเดิน
Heaven is empty and all the angels are gone.
โหด้านล่างน่าเทเลไปมากเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ โอ้ โห ว้าว สุดยอด
ด้านล่างน่าเทเลลงจังเลย แต่ไม่ทันแล้วมันวิ่งไปกันแล้ว
เฮียป่ามึงเดินเข้าตรงๆนี้เลยเหรอวะ นั่นไงเฮีย
โอ้โห
<laughs> โอ้โห กูช่วยมึงไม่ได้แล้ว
โอ้โหพอดี
มาดิมาดิไปอยู่ไปอยู่
ไปช่วยเพื่อนก๊อตช่วยเพื่อน ยิงได้ shutdown เลยด้านที่ยิงอ่ะ
ไม่มีอันตีเมื่อกี้แหมพลาดแต่เมื่อกี้เสียแฟดนะฝั่งนู้นอะ ไม่รู้ใครแฟดแหละแต่กูได้ยินเสียงอยู่
แล้วก็นอนแล้วก็ตายไปด้วยตัวหนึ่ง
What devilry!
เอาคาตา กำลังไป สไลด์มานี่ ไม่ อดเลย
Don't have all day.
อ๋อ
ไม่นะรถ ได้เวลาฟาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยคาตาเพื่อนมึงอะ ไม่ไม่ไม่
Might as well tidy up the place while I'm down here.
กระทามันย้ายเลยแล้ว
เออเฮีย แดก
มันโยกเลน
เอ้ยเฮียอ๋อ มันก็เยอะเกิน 1,000ต้องมาแล้วเพื่อน
โอ้โหจะเกินไปแล้ว
เฮ้ย
ทุกทีเดียวหน้าสั่นอะไรเงี้ย
โอ้โหมึงป้อมกูป้อมกู ไม่ป้อมกู
So much has been destroyed by mankind.
30 วิ
About time we would intervene.
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหตีไม่ทัน ป่ามันมา
This is your deliverance.
เฮ้ย วิลิ วิลิโอ
เฮ้ยเฮ้ยคาตาลีนาไม่ได้คาตาลีนาไม่ได้
บันฟาบันฟา
This is my gospel.
อื้อหือไม่ได้วะ เดี๋ยวขอดันบนกัน
Eyes of heaven.
โอ้ยในที่สุดCSกูจะตามทันแล้ว <laughs> จากห่างเป็นวา <laughs>
Salvation requires a very fast draw.
อะไรนะ ป่ามันอยู่ล่าง เสียวๆว่ะ
มากันทำไมเยอะแยะ อื้อหืออันติไม่ทัน
เอาดีเอาดีเอาดี โอ้โหโอ้โหไวไว ไว
ไม่นะบนฉัน
โอ้ย
บนกูจะแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสโลครับ จบแล้ว เฮ้ยรถโปเต้
<laughs> โทษโทษ
All the West on one
จบแล้วรถ
เฮ้ยพีทมันไหลมันจะ1,000ไว้เนี่ย
หน้าเราก็อย่างที่เราเคยฝึกนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
สโลสโลสโลกูจะสโล
เนี่ย slow จริงๆแล้วมึงต้องตายมึงต้องตาย <laughs> มาขนาดนี้แล้ว ไม่ได้พีท
ฟรีออส ฟรีออสโดนตีสองทีตาย
โอ้โห มาดิมาดิจาวานมาดิเอ้ย เอ้ย
อุ๊ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยเออ
ความจริงที่ว่า
ได้นี่ไง QC กูมาแล้วเอ้ย QSC
QS ฮะ
อ้าว Quicksilver ไง
อ๋อ
แล้วตอนนี้ที่เราก็ทานคีย์บอร์ดมาแล้วในอีกไม่นาน
เอาดีเอาดี slow เรื่อยๆเอาดีเอาดี <laughs> slow เรื่อยๆอะมาดี
ตีทีเดียวเลือดหวบ เมื่อกี้จะแฟดไปตีอัฟรีออสแม่งเอ้ยโดน
แน่ใจ
มีคนตามอ่ะโปเต้มีคนตาม ไปช่วยอยู่
มาดีมาดีแอนเดนเดนตกใจเฮียเมื่อกี้
มันจะมากันทำไมเยอะแยะเนี่ย
มันเห็นมึงน่ากินไง
โอ้โห
ไอพีท เฮ้ยเฮ้ย the boss the boss มา the boss มา
เฮ้ยสโลนสโลน
the boss มา
อ๋อทีเดียวตาย
บอกแล้วพี่เราเล่น LOL เก่งโอ้
slow slow slow
ซันโลอีกอ้าวเฮียโน
โบ๊ะ
ไม่นะคอมโบคอมจอยเรา
พี่เราเล่น LOL เก่าคุณบอกเลย
<laughs> ไม่ต้องเดินกันเลยเดียว
มาถ่ายหน้าเกมเมอร์นะ ถ่ายจากโจก็ได้ ถ่ายจากโจก็ได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
อย่างน้อยฝีมือกูก็ยังอยู่นิดนึง <laughs> นิดนึง
นิดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยฝีมือกูไปโดต้าหมดแล้วครับ
เฮ้ยกอล์ฟจะ200จะ500แล้ว
กูไม่รอหรอกไอ้เหี้ย เดี๋ยว
พวกมันอยู่ไหนเนี่ย
โหนคลิป
โปเต้
โปเต้
เฮ้ย อุ้ย
อันเดียว
victory สุดจัด